ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สวัสดีครับพบกับมติชน weekend ข่าวคุณภาพเพื่อคุณภาพของประเทศนะครับเราอยู่กับข่าวและอยู่กับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง Voice TV ช่อง ยี่สิบเอ็ด ครับ คืนนี้นะครับเราคุยกันเรื่องคนไม่นับถือศาสนาไม่ใช่คนไร้ศีลธรรมเสียงสะท้อนจากที่ยืนอันจำกัดในสังคมไทย สิบปีหลังรัฐประหาร สี่เก้า บิ๊กบังมองคสช.ลงจากหลังเสือยากกว่ายุคคมช.และไว้อาลัยอดีตนายกบรรหารมือประสานเวทีปฏิรูปประเทศกับภารกิจที่ยังไม่แล้วเสร็จ ในแวดวงศาสนาบ้านเรานะครับมีการพูดคุยแล้วก็มีการพยายามจะผลักดันให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าอีกด้านในสังคมไทยก็เป็นสังคมที่เปิดกว้างในการนับถือศาสนาต่างๆเรามีทั้งคนที่นับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาอิสลามนับถือศาสนาคริสต์และศาสนาอื่นๆแต่ทุกอย่างจะเป็นตรงกันข้ามทันทีนะครับถ้ามีใครสักคนบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลยคำถามมากมายจะเกิดขึ้นตามมานะครับว่าทำไมคุณถึงไม่นับถือศาสนาอะไรเลย มีข้อมูลที่น่าสนใจในระดับโลกนะครับมีองค์กรที่ชื่อว่า พีล หรือว่าองค์กรวิจัยเกี่ยวกับศาสนาเขามีการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับว่าทั่วโลกแล้วมีคนนับถือศาสนาอะไรบ้างปรากฏว่า ผลการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาสนาคริสต์คือศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลกอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านคน รองลงมาก็คือศาสนาอิสลามนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน ส่วนอันดับสามไม่ใช่ศาสนาฮินดูไม่ใช่ศาสนาพุทธแต่เป็นกลุ่มคนที่ระบุว่าตัวเองไม่มีศาสนาหรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาใดๆมีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคน นี่คือตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ส่วนในประเทศไทยเราเองนะครับกลุ่มคนที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเนี่ยยังไม่มีตัวเลขระบุเอาไว้อย่างเป็นทางการนะครับแต่อย่างที่เรารับรู้คือที่นับถือมากที่สุดในสังคมไทยก็คือพุทธอิสลามและก็คริสต์ เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มคนที่เขาระบุว่าเขาไม่ได้นับถือศาสนาใดๆนะครับมีการรวมตัวกันแล้วก็มีการสะท้อนปัญหาออกมาว่ากลุ่มของพวกเขาเองดูเหมือนว่าสังคมจะไม่เปิดกว้างต้อนรับเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็เลยไปถึงว่าการสมัครเข้ารับทำงานถ้ากรอกในใบสมัครว่าไม่ได้นับถือศาสนาใดๆดูจะมีผลกระทบต่อการเข้าทำงานตามมาติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธงชัยชนสิริพงศ์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เอ่อเราไม่ได้เชื่ออย่างเขาแล้ว และเราเห็นความผิดปกติในความเชื่อพวกนั้น แล้วเราไปตั้งคำถามว่าเอ้ยอย่างนี้มันถูกหรือเปล่าอย่างนี้มันตรรกะมันผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่า เป็นการลบหลู่ความเชื่อ เขาก็จะค่อยๆมองผมในแง่ร้ายแล้วก็ตีจากไปทีละคนตอนนี้จนแบบ ยากอะแทบแทบจะไม่มีแล้ว
เสียงของผู้นิยามตนว่าเป็นคนไม่ยึดติดกับศาสนาใดศาสนาหนึ่ง บอกเล่าประสบการณ์ตัวเองในวงเสวนา สภาวะการไม่นับถือศาสนาทั่วโลก ซึ่งจัดโดยกลุ่มศาสนวิทยานำโดยอาจารย์สินชัย เชาวเจริญรัตน์ นักวิชาการด้านศาสนา วงเสวนานำเสนอข้อมูลที่ชี้ให้เห็นว่าแนวโน้มของการเกิดปรากฏการณ์ที่คนเลือกไม่มีศาสนามีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศไทยและในระดับโลก
อันอันแรกก่อนเลย คนผิดหวังกับศาสนาหรือองค์กรศาสนาหรือนักบวชศาสนาที่ เห็นว่าเอ๊ะทำไม่ดี กับประการที่สองคือ ความพัฒนาการทางด้านวิทยาการวิทยาศาสตร์ ทำให้หลายเรื่องเนี่ยเริ่มคนเริ่มตั้งข้อสงสัยเพราะว่า ความรู้หลายเรื่องมันเริ่มขัดแย้ง กับสิ่งที่ศาสนาเคยสอน
ท่ามกลางสภาวะดังกล่าวทำให้เกิดคำถามมากมาย คำถามที่ถูกถามบ่อยครั้ง คือคนที่นิยามตัวเองและถูกนิยามว่าไม่มีศาสนาเป็นภัยต่อสังคมหรือไม่ และคนที่ไม่มีศาสนาจะถูกมองว่าเป็นคนไร้ศีลธรรมด้วยหรือไม่
คือรับศาสนาชนิดหนึ่งแต่แต่
เท็ด เมเยอร์ นักมนุษยวิทยาและนักวิจัยที่ศึกษาเรื่องราวทางศาสนาในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แสดงความเห็นระหว่างร่วมวงเสวนา
คิดว่าหลายคนคิดอย่างนั้นว่าคนไม่มีศาสนาไม่มีศีลธรรม แต่มันไม่ใช่ บางคนอาจจะเป็นเป็นไปได้เป็นไปได้ แต่แต่ มีศีลธรรมมีมีศีลธรรมได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมีศาสนา หรือว่าอาจจะเป็นศาสนาอื่นที่เราไม่นับถือก็ได้
คือต้องใช้เหตุผลให้มากครับคือการที่เรามองว่า คน ไม่มีศาสนาแล้วจะจะไม่ใช่คนดีเนี่ยมันเป็นตรรกะที่ผิด มันเป็นเหตุผลที่ผิด มันเป็นไปตามความเชื่อความเคยชินที่ถูกปลูกฝังมาในหัวแต่ถ้าคุณลองแบบใช้ตรรกะที่ถูกลองคิดพิจารณาให้ดี หรือใช้คำพูดของพุทธนะว่าพิจารณาโดยแยบคายดีแล้วมันไม่เกี่ยวกัน ผมเพราะผมเคยเจอคนที่มีศาสนามีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดีแต่ข้างในคุณลองไปอยู่กับเขาสัก หกเดือนปีหนึ่งสองปีคุณจะรู้ว่ามันแค่เปลือกนอกเท่านั้นแหละ กับบางคนที่เขาไม่ได้มีศาสนาอะไร ไม่ได้มีเปลือกนอกที่สวยงามไม่ได้มีเปลือกนอกของความเป็นแบบศาสนาความเป็นคนดีแต่ภายในเขาก็เป็นคนดีแบบดีธรรมดาไม่ได้ดีวิเศษว่า ฉันหมดกิเลสแล้วฉันจะไปสวรรค์แล้วเขาก็มีกิเลสเหมือนธรรมดาเป็นคนดีแบบ ที่ธรรมดาแต่นั่นนะคือดีจริงๆ
ผมว่ามันคือเราสร้างเกณฑ์มาตั้งแต่แรกว่าศาสนาเป็นเรื่องที่ดีเราพูดกันตรงๆรุ่นผมเรียนมาตั้งแต่เด็กๆก็ฟังเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันอะไรเงี้ย มาข้อแรกเลยหนึ่งนับถือศาสนาไม่ไม่อยู่ข้อท้ายๆด้วย
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าในมุมมองคนที่เขาบัญญัติเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ยุคนั้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นตั้งแต่ยุคนั้นแต่นี่เวลามันผ่านมาแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยกรอบตรงนี้มันไม่ควรจะถูกเอามาดึงมาเป็นไปเป็นเครื่องมือแล้วสมมตินะบอกว่า
มุมมองของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง
ไม่ได้ ไปลงอันนี้ไปอย่างนะ
ซึ่งนิยามตนเองว่าไม่ยึดติดกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องศาสนาในสังคมไทยสัมพันธ์กับอำนาจรัฐมาโดยตลอด
สามารถจะทำเกณฑ์แต่ว่าเออคุณก็ถือ ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ว่าการ ตรงนี้ สังคม เขาจะว่ามัน มีความเชื่อพื้นบ้าน
ศาสนาเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดมาเป็นประชาชนบนผืนแผ่นดินไทย
พื้นบ้าน แต่แรก มากแล้วมัน เราพูดออกไป เป็นไปไม่ได้ ก็หลายคนก็เลยเลือกจะไม่พูด
วัฒนธรรมมันบีบเอาไว้ทำให้แม้แต่คน
ขณะที่อาจารย์สินชัยเน้นย้ำว่าการเป็นคนไม่มีศาสนาในสังคมไทยยังส่งผลต่อหน้าที่การงานโดยเฉพาะในระบบราชการไทย
ชีวิตหลังความตายคุณค่าของชีวิตปัญหาเยอะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณ สมัครงานเนี่ยเอาเอาราชการก่อนเลยเจ้าศาสนาไปบอกว่าไม่นับถือศาสนาหรือไม่มีศาสนาจบเลยครับเป็นข้าราชการไม่ได้ เป็นพนักงาน เขาเรียกว่าอะไรนะพนักงานชั่วคราวลูกจ้างชั่วคราวยังไม่ได้เลยอันนี้เป็นอย่างนี้ผู้คนมาเล่าให้ฟังร้องเรียนเป็นตัวเป็นตน คนสมัครงานโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ
เอาอย่างง่ายๆเลยครับถ้าไม่มีศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานในที่ราชการก็ได้หรือแม้กระทั่งการทำบัตรประชาชนซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยยังต้องถูกบังคับเลยว่าเรานับถือศาสนาอะไรเงี้ยบางที่ก็อาจจะแบบว่าถ้าไม่มีศาสนาเราไม่สามารถเขียนได้ตรงอาจจะโดนใส่เป็นศาสนาพุทธเลยก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่า คนที่ไม่มีศาสนายังไม่ได้รับความคุ้มครองเท่าที่ควร เป็นปัญหาสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนต่อไปที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกันในการที่จะนับถือได้อย่างเสรี
เออจริงๆในรัฐธรรมนูญชุดหลังๆเนี่ยผมก็เห็นกรอบความคิดนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะจะมีการศึกษากันที่เปิดกว้างมากขึ้นทุกคนมีสิทธิเสรีภาพสามารถจะนับถือศาสนาใดก็ได้สามารถจะใช้เรื่องขององค์ความรู้ทางวิชาการตัวเองในใช้ในการอธิบายเรื่องต่างๆก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่ากฎเกณฑ์มาตรการรับสมัครเข้างานเนี่ยแล้วยังมีการตั้งกรอบตั้งแง่พวกนี้เออมันถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติมันไม่ต่างกับการที่บอกว่าเลือกปฏิบัติทางเพศเมื่อก่อนจะมีการระบุชัดเจนว่าคุณต้องเป็นศาสนาไหนแต่วันนี้ผมเชื่อว่ากระแสมันมันต่างไปแล้วแล้วมันไม่มีความจำเป็นใดๆต้องระบุเป็นศาสนาไหน แล้วอาจจะถึงวันหนึ่งในอนาคตที่เราจะเห็นการฟ้องร้องเกิดขึ้นเช่นคุณถูกเลือกปฏิบัติอันเนื่องจากคุณนับถือศาสนาไม่ตรงกับการรับสมัครงานหรือว่าทำงานไปแล้วถูกถูกกีดกันในหน้าที่การงานอาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแต่ก็ต้องอยู่ในบนบนพื้นฐานของการค่อยๆเปลี่ยนตามสังคมไทยด้วย
ยิ่งนับวันคนไม่นับถือศาสนามากขึ้นหรือศาสนาก็จะมีหลากหลายขึ้นมีศาสนาใหม่ๆนิกายใหม่ๆการตีความใหม่ๆการไประบุอย่างนี้มีแต่จะแบ่งแยกผู้คนและมีแต่สร้างปัญหาให้มากขึ้นต้องไม่ให้ศาสนากลายเป็นเงื่อนไขในการแบ่งแยกสังคมครับ
สมชายมณีสวัสดิ์ถ่ายภาพ ธงชัยชนสิริพงศ์ มติชน weekend รายงาน
สำหรับแนวทางของกลุ่มคนที่เขาบอกว่าไม่มีศาสนาหรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาใดๆนะครับรวมไปถึงสมาชิกในกลุ่มศาสนาวิทยาที่นำโดยอาจารย์สินชัยเขาจะมีการพยายามเคลื่อนไหวผลักดันเรื่องนี้ให้สังคมเปิดกว้างมากขึ้นต่อไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของช่องทางทางกฎหมายด้วยเพื่อให้คนที่ยังไม่รับทราบเรื่องนี้ได้มีโอกาสมากขึ้นแล้วก็ไม่ถูกเบียดเบียนหรือว่าได้รับผลกระทบจากการเข้าสมัครงานอย่างกรณีตัวอย่างที่อาจารย์สินชัยยกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีตหัวหน้าคมช.ซึ่งมองจังหวะการลงจากหลังเสือของคสช.จะยากเย็นกว่าสิบปีที่แล้วครับ ยกระดับความแรงและเร็วด้วย เอฟ บี Premium Gold เอส เอ็ม เอฟ ปีนี้จะเป็นปีที่ครบรอบ สิบ ปีรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะครับแต่ว่าบางฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐประหารในครั้งนั้นว่าปล่อยมือเร็วเกินไปจนทำให้เสียของและก็ทำให้ต้องทำรัฐประหารซ้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มติชน weekend มีโอกาสคุยกับพลเอกสนธินะครับโดยท่านก็พูดถึงสาเหตุว่าทำไมจะต้องปล่อยมือแล้วก็ลงจากหลังเสืออย่างรวดเร็วแล้วก็มองไปถึงข้อเสนอของคณะรัฐประหารชุดปัจจุบันที่เพิ่มเติมเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลว่าสาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการลงจากหลังเสือที่ยากกว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วติดตามรายละเอียดได้จากบทสัมภาษณ์ครับ ท่านสนธิครับในภาพจำของคนเนี่ยสิบปีผ่านไปหลังจากที่เกิดรัฐประหารเมื่อปี สี่เก้า
ครับ
คนเขาจะจำสองแบบแบบหนึ่งคือเขาจำว่าท่านเข้ามาควบคุมอำนาจแต่วันหนึ่งท่านปล่อยมือ
ครับ ครับ
และท่านเข้าสู่กระบวนการคือเข้ามาทำงานการเมือง
ครับ
ตามกติกา
ครับ
แต่อีกกระแสหนึ่งเขามองว่าท่านคือถ้าพูดตรงๆเขาบอกว่าเสียของไม่เด็ดขาด
ครับ
ถ้าใครจะทำซ้ำต้องไม่ทำตามแบบท่าน
ครับ
ท่านมองสองกระแสตรงนี้ว่ายังไงฮะ
ในในในเจตนาของเราเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าในในช่วงก่อน ก่อน สิบเก้า กันยายน สี่สิบเก้า เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันเป็นลักษณะหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งถึงขั้นจะต้องใช้ความรุนแรง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลความรับผิดชอบเกี่ยวกับความมั่นคงเราต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลมตอนนั้น นั่นคือคือภารกิจเราพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าปัญหาในช่วงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาของของปัญหาของสถานการณ์บ้านเมืองในการบริหารประเทศเนี่ยมันมีจุดล่อแหลมหลายเรื่อง
ครับ
เราก็มาพยายามที่จะปรับสภาพช่วงนั้นแต่แล้วเราก็รีบให้ทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลปัญหานั้นต่อไปเราดูแล ในการเข้ามา ทำงานตอนนั้น สิบสี่ วันแค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็คืนอำนาจให้รัฐบาลที่มาจากการแต่งตั้ง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ผมคิดว่ามันเรียบร้อยแล้วก็เหมาะสมในช่วงนั้นนะครับ
ครับ คนเขามักจะเปรียบเทียบว่าตอนขึ้นหลังเสือเนี่ยอันตราย แต่ตอนลงจากหลังเสือยิ่งอันตรายกว่า
ครับ
แต่ท่านสามารถจัดการได้ในเวลารวดเร็ว
ครับ เราเราเรามีความบริสุทธิ์ใจในการที่จะทำนะครับเพราะตรงช่วงนั้นในสถานการณ์มันก็ผมคิดว่ามันยังไม่เลวร้ายอะไรมากมายงั้นการทำอะไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถเบ็ดเสร็จไปด้วยขั้นตอนที่สามารถดำเนินการกันต่อไปได้
ครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนทางปฏิบัติที่เหมาะสมก็ลงมาซะ นะครับเรารู้ว่าตัวเราเองเราคงทำอะไรได้ไม่ได้ดีไปกว่ากว่าผู้ที่มาจาก จากที่ที่มีความรู้ทางการเมืองจริงๆเข้ามาบริหารประเทศมากกว่า
ครับ
นะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในตอนนี้ฮะ ลงยากกว่าไหมครับ
มัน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 ยากกว่าเพราะว่าสถานการณ์ของความขัดแย้งมันทวีความรุนแรงมากขึ้น วันนี้ความรุนแรงสูงมากนะครับจะเห็นว่าเรามีแบ่งเป็นเป็นสีนั้นสีนี้แบ่งเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อันนี้คือปัจจัยสำคัญที่เป็นปัญหาของความแตกแยกของสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ มันก็จะเป็นปัญหาถ้าเผื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยรีบแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาของชนวนของปัญหาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะไปได้ วันนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยผมว่า บางอย่างมันยังไม่ได้แก้เมื่อยังไม่ได้แก้เสร็จเนี่ยเมื่อขึ้นหลังเสือแล้วมันยังลงไม่ได้มันจะยิ่งถ้าเผื่อยังไม่รีบลงผมว่ามันก็น่าห่วงใหญ่
อืม ครับ ที่ทางคสช.ตัดสินใจว่าส่งเรื่องไปยังกรรมการร่าง
ครับ
ขอเพิ่มเติมบทเฉพาะกาลในร่างรัฐธรรมนูญ ห้า ปี
ครับ
นี่คือ ขอช่วงเวลาในการลงจากหลังเสือให้มันปลอดภัยหรือเปล่าฮะ
อืม มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นนะผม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 คิดว่ามันเป็นแนวความคิดของทางคสช.ว่าในการที่จะแก้ปัญหาของบ้านเมืองให้มัน
ครับ
บรรลุ
อืม
ไปตามเจตนาของของทางการปฏิรูปประเทศนะเราก็ต้องมองว่าการปฏิรูปประเทศเนี่ยมันมีหลายข้อที่เป็นข้อสำคัญผมมองว่าในเรื่องของการคอร์รัปชัน นะครับในเรื่องของนอกจากคอร์รัปชันแล้วในเรื่องของความขัดแย้งของสังคม
ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญซึ่งคสช.เองได้แก้สิ่งต่างๆเหล่านี้หรือยัง
อืม
นะครับ ถ้ายัง ก็คงต้องแก้ให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จภารกิจมันก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
นั้นเขาก็จะลงจากจากตรงนั้นก็ค่อนข้างจะยากนะครับอันนี้ผมมองอย่าง
เพราะฉะนั้นห้าปีที่ขอมานี่ถือว่าจำเป็นที่จะต้องทำ
ผมมองว่าถ้าเบื่อเขาต้องการทำให้เสร็จจริงๆว่าคอร์รัปชันในอนาคตมันต้องไม่เกิดนะ
ครับ อืม
ความแตกแยกสังคมต้องหายไปนะอันนี้ผมผมผมรับได้นะถ้าเผื่อสองอย่างนี้หายไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อยังทำไม่ได้แล้วปล่อยมือ แล้วสองอย่างนี้ยังอยู่อันนี้ผมว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วจะยิ่งความรุนแรงมากขึ้น
อืมก็แปลว่า ห้าปีให้หลังก็อาจจะกลับมาวุ่นวายกลับไปสู่จุดเดิม
ใช่ผมผมนี่ว่าถ้าเผื่อว่าไม่เคลียร์ให้เสร็จก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ ท่านเคยเสนออยากจะให้มีเรื่องของการปรองดองห้าปีนี้ควรทำอีกไหมฮะ
ครับ จำเป็นครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องที่สองเรื่องของความขัดแย้งของสังคม
ครับ
การปรองดองคือทำให้ความขัดแย้งหายไป ผมเคยเสนอแนะว่าการปรองดองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือเราต้องหันกลับมาพูดถึง เรื่องของการให้อภัยกัน นะครับ เรื่องของการเอ่อ อะไร ถอยหลังกันคนละก้าวอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ทำอย่างไรให้คนที่มีความคิดที่ต่างกันมีความแตกแยกกันหันกลับเข้ามา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องทำไม่ทำสังคมบ้านเราก็จะไปไม่ได้จริงๆนะครับ
ใครควรจะเป็นเจ้าภาพฮะ
ณวันนี้คงไม่มีใครดีไปกว่าคอสอชอที่ต้องทำไม่ดีไปกว่าเขาเพราะเขามีอำนาจอยู่ในมือ
ครับ
ก็เพียงแต่ตัวเองเนี่ยหมายถึงคอสอชเองต้องเป็นกลาง ของคนทุกฝ่าย ผู้บริหารประเทศทั้งโลกนะครับผู้นำประเทศต้องเป็นกลาง
ครับ
ถึงจะบริหารประเทศได้ ดังนั้นพรรครีพับลิกันขึ้นมาหรือเดโมแครตขึ้นมาเขาต้องเป็นกลางเขาถึงจะปกครองคนทั้งประเทศได้เช่นเดียวกันคอสอชเองขึ้นมาบริหารประเทศก็ต้องเป็นกลาง ไม่ใช่แยกว่านี่แดงนะนี่เหลืองนะต้องเอาทั้งแดงและเหลืองมานะครับมาเป็นพวกเดียวกัน นั่นคือคนไทยด้วยกันนะผมคิดว่าต้องทำตรงนั้นนะ
ครับ
ครับ
ยังมีโอกาสใช่ไหมฮะ
มันมันต้องทำอยู่แล้วมันจะเห็นว่าในแอฟริกาใต้ทำกี่ปีสามสิบกว่าปีนะ นะครับอันนี้นี่เขาก็ยังทำได้เลย
ครับ
ต้องต้องยอมรับในความเป็นจริง
ครับ ถ้ามองไปสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ท่านคาดหวังว่าระบบการเมืองไทยควรจะเป็นแบบไหนฮะ
ถ้าเผื่อว่า คนไทยทุกคนเนี่ยเข้าใจความประชาธิปไตยเหมือนกันนะ
ครับ
มันไปได้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าคนไทยเองเนี่ยการรับรู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยมีน้อย นะครับไม่ต้องอะไรมากรัฐธรรมนูญฉบับที่เสร็จเสร็จใหม่ๆหมาดๆของท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยผมถามว่าณวันนี้มีคนอ่านจบสักกี่คนในประเทศ นี่คือความเป็นจริง
ครับ
ผมเองในฐานะที่เล่นการเมืองมาศึกษาเรื่องการเมืองเพิ่งอ่านรัฐธรรมนูญ จบไป เมื่อรัฐรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วที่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 ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับผมมานั่งอ่านเล่มนี้กำลังกำลังตามหาจะมาอ่านอยู่นะครับแล้วถามว่าคนกี่คนที่ที่อ่านหนังสืออย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นจุดสำคัญว่าคนเราก็ยังไม่ได้เข้าใจรัฐธรรมนูญยังไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญเลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือประชาธิปไตยเนี่ยถึงที่สำคัญมากๆก็คือ ประชาชน เป็นจุดสำคัญของการคิดในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันยังไม่สามารถจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ก็คือการศึกษาของประชาชน มีการศึกษาน้อยก็รู้น้อย
ครับ
มีการศึกษาน้อยก็จนมากถูกไหม ฉะนั้นประชาธิปไตยคนต้องมีฐานะดีมีการศึกษาดีถึงจะเข้าใจประชาธิปไตยนั่นหมายถึงเขาเลือกนักการเมืองที่ดีเข้าไปเป็นนักการเมือง นี่คือปัจจัยสำคัญ นะครับรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ว่าคุณสมบัติของนักการเมืองที่ดีที่เป็นนักการเมืองที่จะทำให้เขามีส่วนเข้ามาแล้ว ทำให้เขาอยากจะบริหารประเทศที่แท้จริงนั้นไม่ได้เขียนไว้อย่างชัดเจน
ครับ
เพียงแต่เขียนแต่กรอบกว้างๆไว้ แต่ไม่ได้เลือก ความมีคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศ มันก็กลับมาอีกรอบเดิม
อืม
ผมผมมองในภาพรวมผมว่าประชาธิปไตยมันจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ ประชาชนสำคัญนักการเมืองสำคัญ ผมมองมองสิ่งเหล่านี้ไปด้วย
ครับนับจากจุดนี้ไปถ้าจะไปถึงจุดที่ท่านคาดหวังอีกสักกี่ปีฮะ
ทำยังไงก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดประชาชนมีการกินดีอยู่ดีเร็ว ประชาชนมีการศึกษาดีมีความเข้าใจดีรู้จักคิดเป็นใช้คิดคิดเป็น ผมคิดว่ามันเป็นประชาธิปไตยได้เร็ว
ครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเศรษฐกิจกับการศึกษา
การศึกษาสำคัญ
สำคัญมาก
สำหรับประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
ครับสุดท้ายครับในฐานะท่านเป็นรุ่นพี่ท่านผ่านประสบการณ์มาแล้ว กรณีผู้มีอำนาจในปัจจุบันควรจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปฮะหลังจากนี้
ผมผมอยากให้ให้ ผู้บริหารประเทศณวันนี้เนี่ยนะครับ ได้มองมองมองถึงประชาชนเป็นหลักนะครับ
ครับ
ว่าประชาชนตอนนี้เป็นอย่างไร และทำอย่างไรถึงจะให้ประชาชนมีการกินดีอยู่ดีถ้าประชาชนกินดีอยู่ดีเนี่ยประชาชนเลือกทางรัฐบาลแน่นอน แต่ถ้าฐานใดก็ตามประชาชนที่ยังมีความยากจนอยู่มีการศึกษาน้อยยังไงประชาชนก็ต้องหาที่พึ่ง ฉะนั้นอยากให้ทางคสช.เนี่ยหันกลับไปดูประชาชนให้มากกว่าอย่างอื่น
ครับ
นะครับ ตอนนั้นแหละครับคิดว่าประเทศชาติเราไปได้
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับสวัสดีครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ที่พลเอกสนธิคุยกับเราไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับแล้วก็อย่างที่หลายท่านรับทราบกันอยู่นะครับว่าหลังจากที่ลงจากหลังเสือแล้วพลเอกสนธิได้เข้ามาทำงานการเมืองในฐานะหัวหน้าพรรคมาตุภูมินะครับแต่ว่าสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกสนธิบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำงานการเมืองหรือไม่ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณหรือว่าเงินที่จะต้องใช้นะครับเพราะว่าในมุมมองของท่านท่านบอกว่าพรรคของท่านเนี่ยเป็นพรรคเล็กและคงจะสู้กับพรรคที่ใช้เงินในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ยากลำบากนะครับ แต่คำถามที่ตามมาก็คือว่าถ้าหากลงสนามทางการเมืองจริง ตามรัฐธรรมนูญใหม่ที่เขาเปิดช่องเอาไว้นะครับว่าให้สามารถเสนอชื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้สามชื่อถ้ามีคนมาพูดคุยและก็ขอให้ใส่ชื่อลงไปท่านจะรับหรือไม่พลเอกสนธิท่านบอกว่าก็ต้องเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับท่านยังไม่ได้ปิดกั้นตรงนี้เพราะว่านี่คือเรื่องที่สามารถจะพูดคุยกันได้โดยมีเงื่อนไขว่าถ้ายังทำงานการเมืองต่อไปครับ ช่วงหน้านะครับเราจะมาดูเรื่องราวของกีฬานะครับเรื่องราวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยกับความสำเร็จในการเข้าไปถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซน